สวัสดีครับผมอยู่กับเกม The Sims 4 กันอีกแล้วนะครับผม วิลลี่ โอเคครับ โอ้โห ตอนนี้เราก็มาในมาดหล่อเท่สักนิดหนึ่งนะตอนนี้หนวดเขาเราเริ่ม งอกเงยขึ้นมาแล้ว เราควรที่จะมา ตัดกันเลยนะเราจะต้องทำเสียงรอไปเพื่ออะไร เราก็มาตัด โกนหนวดโกนเขากันสักนิดหนึ่งนะทำความสะอาดสักนิดหนึ่ง ไหนมาดูซิตอนนี้เราเหลืออะไรบ้างอ่ะตอนนี้การงานหน้าที่ของเราก็คือเขาต้องการให้เราฝึกการทำสวนถึงระดับ4นะระดับ4เลยนะตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ 2,300 แล้วป่ะ มันสามารถอุ้ยโอ้มันสามารถดูอะไรได้ด้วยครับอะไร eco เรามีอยู่แล้วใช่ไหม เราก็มาทำสวนเลเวลทำสวนให้ถึงระดับ4เลยก็แล้วกันนะเราได้พืชผักผลไม้จากการเก็บนี่ไงดอกเดซี่แล้วก็มีดอกอะไรเนี่ย บลูเบลอ่ะ มันมีอะไรที่มันราคาแพงๆพอที่จะขายได้ไหมอันนี้มัน น่าจะดอกโอ้ย2 บาทเองเหรอนี่ไง เราจะมาทำไร่ทำสวนสตรอเบอรี่กันกันแล้วกันนะ เดี๋ยวดูซิสวนสตรอเบอรี่มันจะ ปลูกได้ไหมเนี่ยเอาสัก10 ต้นไหม10 ต้นแบบนี้ เพื่อความสวยงามในอนาคตที่เราจะ ต้องทำให้มันดูสวยงามด้วยนะ นี่ไงเดี๋ยวเราจะมา สร้างมันเป็นสวน ทีหลังกันแล้วกันนะตอนนี้เราก็ทำการ วางแผนการปลูกก่อนว่าเราจะปลูกให้มันเป็นรูปอะไรดีเอ้ยปลูกเป็นรูปหัวใจหนึ่งอันไหมนี่ไงมันจะเป็นได้หรือเปล่ารูปหัวใจน่ะ สักนิดนึงไหนดูซิ ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ป่ะ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บฟับ ฟับเสร็จเรียบร้อยปลูกเป็นรูปหัวใจโอ้เหลือหนึ่ง <laughs> ต้นพอดีเอานี้เอามาเก็บไว้กินกันแล้วกันนะนี่ ไหนดูซินายไปทำอะไรอยู่อะไปทำอะไรกับต้นไม้เนี่ย
Benu Wumbi Patul.
ก็คือศึกษาวิจัยใช่ไหมค้นคว้าศึกษาวิจัยต้นไม้มันก็จะเพิ่ม skill ของเราก็ เหมือนกันนะแต่ว่าเราจะมาปลูกดีกว่าครับปลูกมันก็จะเพิ่มเยอะกว่านะเราก็ไป เร่งความเร็วสักนิดนึงทำการปลูกต้นผลหมากรากไม้ของเราที่เราเตรียมไว้ให้มันเรียบร้อยนะตอนนี้เรามีความสุขมากๆเลยเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบอยู่ท่ามกลางแสงแดดนะกลางแจ้ง นั่นเองแล้วก็ชอบทำเกษตรกรด้วยนะมันอันนี้คืออะไรอะ ผู้ดูแลกระต่าย อ๋อมันเป็นผลจากที่เราทำกระต่ายอุ้ย ฝุ่นมันเต็มบ้านเต็มเมืองเรา หมดแล้วโอ้โหมันมีกระต่ายด้วยเฮ้ เราควรที่จะ ซื้อของสักนิดหนึ่งไหม พูดถึงก็ซื้ออะไรก็แล้วกันนะเครื่องดูดฝุ่นมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ในหมวดของ สัตว์ใช่ไหม ไหนดูซิมันจะมีไหมเนี่ย เครื่องดูดฝุ่น ผมคุ้นเคยอยู่นะมันอยู่ในหมวดของ งานอาชีพเอ้ยนี่ไงมันมีเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติด้วยใช่ไหม เราควรที่จะเอาเครื่องดูดฝุ่นธรรมดาวะไอ้ดูดด้วยมือดูดด้วยมือมีไหมโอ้โห 1,000 เลยเหรอมันซื้อมาอันละ500ก็พอนะ มันแพงเกินไปอ่ะนี่ไง เรามีไม้กวาดไม้ถูพื้นอะไรไหม ทำไมมันต้องไปดูดอะไรก็ไม่รู้อะอันไหนดูสิ เราสามารถที่จะตรวจสอบฝุ่นได้อย่างเดียวส่วนตรงนี้ก็เป็นการ เปิดใช้งานเหรอตั้งค่า เปิดใช้งาน เดี๋ยวนะ พลังงานทำงานเมื่ออยู่นอกฤดูเฮ้ย ไม่มีพลังงานนะเราควรที่จะซื้อเครื่องปั่นไฟไหมเนี่ย ดูเหมือนกับว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้มันจะไม่เพียงพอแล้วครับโซลาร์เซลล์กับกังหันลมมันผลิต พลังงานให้เราไม่ทันนะเราควรที่จะมีเครื่องปั่นไฟสักนิดหนึ่งอันไหนดูสิจึ๊บๆนี่ไงตัวกำเนิดพลังงานของโห ก็คือจะผลิตพลังงาน5หน่วยนั่นเองนะไอ้เจ้าพวกนี้มันผลิตพลังงาน3หน่วยเองอะ โซลาร์เซลล์2หน่วยนิดเดียวเองอะเราเอานี้เลยเครื่องปั่นไฟ ตั้งไว้ ตรงไหนดีเอาไว้ตรงนี้กันเลยสตาร์ทแตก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 ตรงนี้กันแล้วกันนะโอ้ เงินเราหมดแล้ว ใช้เงินสิ้นเปลืองมาก บอกเลยอันนี้คืออะไรเราเติมอุ้ยโอ้ เชื้อเพลิงกล้วยตรงนี้เองอันนี้ก็เชื้อเพลิงแมลงนะสามารถเติมเชื้อเพลิงแมลงเข้าไปได้นะเสร็จแล้วก็มาลองเติมดูนะเราจะได้ใช้เครื่องดูดฝุ่นได้ปะ ก็ดูรอดูอุ้ยเสร็จแล้วเหรอไหนดูสิ ตอนนี้ระดับของเราเลเวล4เรียบร้อยแล้วอ่ะงานของเราเป็นไงบ้างก็การเก็บเกี่ยวของเราเสร็จสมบูรณ์แล้วนะไม่มีอะไรทำนอกจากเราที่ต้องไปเข้าห้องน้ำนะแล้วก็รอให้เขาปลูกเสร็จกันแล้วกันเดี๋ยวเราจะส่งเขาไปเข้าห้องน้ำกันแล้วกันนะเอาไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวจะ อัดอั้นตันใจนานเกินไป เอ้ยทำไมมันกดยกเลิกไม่ได้เนี่ยอ๋อตอนนี้เราจะต้องการสถานที่พักผ่อนใช่ไหมแล้วตอนนี้มันใช้ไม่ได้เลยเว้ย พลังงานเราไม่เพียงพอขนาดนั้นเลยเหรอฮะ อยากรู้แค่นี้เอง ลองมาเติมเชื้อเพลิง เติมเชื้อเพลิง ดูสิ โอ้ก็โอ้ซื้อน้ำมันมาแล้วน้ำมันกล้วยเอาน้ำมันกล้วยมาใส่เข้าไป เป็นยังไงล่ะ เปิดเครื่อง ทำงานได้ไหม
Oh, Cardool.
ทำไมถึงไม่ทำงานแล้วเราจะทำยังไงให้มันทำงาน หรือว่าเราต้องทำโครงการ ก็ไม่รู้อีกละเรื่องเพิ่งนี้อุ้ยเขาไปนอนแล้วอ่ะตอนนี้โอ้โหฝนตกฟ้ากันนองพื้นดิน โอ้ยที่ทำงานโทรมาจะไปทำงานหรือเปล่าตื่นได้แล้วเช้าแล้วโอ้โห บ้านโคตรสกปรกเลยตื่นมาทำกับข้าวกินสักนิดนึงก็แล้วกันนะ ไปทำอาหารกินไปมันก็จะได้เดี๋ยวนะตรงนี้มัน ทำความสะอาดไม่ได้จริงด้วยครับ แย่แล้วชีวิตเราต้องอยู่อย่างสกปรกเลยเนี่ย งั้นเราก็ขายเจ้าเครื่องนี้ไปเลยก็แล้วกันนะก็คือมันไม่ได้ใช้แล้วไง รีบทำอาหารก่อนแล้วเราจะไปทำงานแล้วต่อไปเราก็จะไปโรงเรียนมหาเวทนะเพื่อที่จะไปฝึกเวทนะหลังจากนั้นเราก็จะกลับมาทำสวนไงตามขั้นตอนของเราโอ้โหธุรกิจทางรวยของเราอีกยาวไกลเลยเนี่ย ไหนดูซิทำอะไรนายชอบกินอะไรเนี่ยสลัดโล เขาเรียกว่า สลัดสวนผักก็คือเอาผักผลไม้จากในสวนของเรามาทำนั่นเองนะ แล้วนี่คือเตียง ปวดหลังจากเตียงราคาถูก มันก็ใช่ดิเราก็มีเงินแค่นี้ไงสร้างบ้านหลังซะใหญ่เอ้ย มาจิ้งจอก เอ้ยอันนี้เราเก็บได้แล้วนะเก็บขายได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยขายครั้งเดียวเลยก็แล้วกันนะตอนนี้เราก็ถึงเวลาที่เราจะต้องออกไปทำงานเรียบร้อยนะเร่งเวลา อะไรเนี่ย รางวัลอันแสนโศกวิลลี่ใช้เวลาทำงานกับไม้ดัดของคุณลูกค้ากิตติศักดิ์มาตลอดทั้งอาทิตย์แต่โศกนาฏกรรมอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อวิลลี่เกิดดันเข้าไปตัดหัวต้นไม้ รูปสัตว์ของคุณลูกค้าวิลลี่ต้องรีบเลือกลงมือโดยเร็วเธอควรจะไปสารภาพกับลูกค้าทันทีหรือว่าจะลองเลี้ยงแล้วตัดหัวรูปไม้สัตว์ตัวอื่นให้ด่วนๆโอ้ก็คือเราจะยอมรับผิดหรือว่าแถๆไปเราก็ยอมรับผิดไปเลยก็แล้วกันนะเราเป็นคนดียอยักษ์กะลันนะ ยอมรับผิดอุ้ย พรุ่งนี้มันเป็นวันแห่งความรักแล้วเหรออะไรเนี่ยวิลลี่สารภาพข้อผิดพลาดกับลูกค้าและลูกค้าก็ไม่พอใจอย่างยิ่งลูกค้าตำหนิเธอด้วยความซุ่มซ่ามของเธอและตัดสินใจที่จะโทรหาเจ้านายอีกต่างหากถูกสั่งให้ออกจากงานแสดงสินค้ามาที่ร้าน โอเคก็คือเขาก็ไม่พอใจนะเพราะว่าเราไปทำ สิ่งไม่ดีก็คือไปทำของเขาพังนั่นเองนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ได้ความขายหน้ามานิดนึงนะ โอเควันนี้เราก็จะมาเริ่มปฏิบัติการเอ้า อุ้ยมันมองไม่เห็นเลยเนี่ย ไปปลูกสตรอเบอรี่อุ้ยมันปลูกท่ามกลางสายฝนได้ไหมไม่น่าจะได้แล้วนะเดี๋ยว บางทีมันอาจจะเกิดฟ้าผ่าใส่เราได้นะงั้นเราก็เดินไปหาคัมภีร์ที่ ไสยเวทเลย โอเคมาถึงเมืองไสยเวทเมืองนี้ ไม่มีฝนตกใช่ไหม ไม่น่าจะมีฝนตกนะตอนนี้เรารู้สึกโศกเศร้าเป็นอย่างมากเดี๋ยวทานสตรอเบอรี่สักนิดหนึ่งนะเพื่อให้หายโศกเศร้านะ โอเคเราก็มาหาตำราวิชาลับที่นี่ก่อนดีกว่าถ้าเกิดเราใช้แล้วเราก็จะสามารถไม่ต้องอันนี้ไง แบบว่าเอาไปรีไซเคิลได้อีกไง เป็น2ชั้นนะเป็นแบบว่า ใช้แบบคุ้มค่ามากที่สุดเลยนี่ไง หาตำราเรามี skill สามารถที่จะหาตำราได้ไวยิ่งขึ้นแล้วนะเจอหรือเปล่าอุ้ยไม่เจอนะตู้นี้ ไปดูตู้นี้ดิเฮ้ย อาจารย์เปลี่ยนคนใหม่เหรอเนี่ยผมจำได้มันเป็นอาจารย์อีกคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ อาจารย์คนนี้เปลี่ยนใหม่เหรอ
Huh.
อาจารย์สอนประยุกต์เนี่ยเขาสามารถที่จะสอนมนตราให้เราได้ไหมเราลองไปถูๆไถ่ๆอาจารย์ดิ โอ้ยยังไม่เจออีกเหรอหานานจังเลยฮะเฮ้ยได้วิชา จอมเวทระดับสูงโอ้โหก็คือวิชาอะไรก็ไม่รู้นะเราก็แนะนำอาจารย์สักนิดนึงอะ เขาเรียกว่า
Tag dag.
ประจบอาจารย์สักนิดนึงนะเอ้ยอะไรอะความรับผิดชอบเลี้ยงดูไข่เขาเป็นคนที่ชอบแบบว่าดูแล คนหน้าใหม่แบบเรานั่นเหรอ ไหนดูซิแบ่งกล้ามโชว์สักนิดนึงอะเพื่อความมั่นใจ
Yurta. Snabe.
ดูซิก็คืออะไรเนี่ย
Scuba Chew. Prepna Pelzo.
ท้าดวลขอให้สอนเวทประยุกต์อะ
Daba.
Oh, you boy.
Sojin.
Oh,
นี่ไงเราก็พูดบอกให้เขาสอนเวทประยุกต์เลยนะแล้วเมื่อกี้เราค้นหาเราได้อะไรมานะเมื่อกี้นี่ไง
Barbanol.
คัมภีร์เวทสำหรับจอมเวทระดับสูง
Huh. Shoibza.
คือมันใช้ยังไงเนี่ย
Oh, Yibs.
ศึกษาคัมภีร์มนตรา
Way be.
เขาไม่สามารถสอนให้เราได้อีกแล้วอะ
Waldish Naramo, Chiskin Broff,
เฮ้ยแล้วมันมีอะไรที่เราสามารถที่จะ
Ah, uh-huh.
คือหรือว่าความสนิทเรายังไม่เพียงพอฮะเราก็ตบมุกไปหนึ่งทีเลยนี่เอาไป
Badish.
ของขวัญ <laughs> เป็นหนอนเป็นไงล่ะไม่เคยเห็นหนอนหรือไง
Susu, Tarif.
อะไรแบบว่าโอ้ยเยี่ยมเลยฉันไม่เคยเห็นหนอนดิวโดโผล่ขึ้นมาพร้อมกัน3อันเลย เฮ้ย
Etheri Zakabra
ไปดู ไปดูก่อนเดี๋ยวเราจะทำการร่วมแจมด้วยนะเราอาจจะ ใครชนะเราก็นี่ไงไอ้ดำนี่ไงชนะเรียบร้อยไอ้เสื้อดำ โอ้ดีมากเลยอ่ะสวัสดี เฮ้ยเดี๋ยวนะ นายจะไปไหนอ่ะ ทำไมเดินขึ้นบันไดแล้วมันต้องแบบ <laughs> หยุดรอเลยเดินลงมาเดินลงมา <laughs> เขากำลังจะเดินขึ้นแล้วก็ไปดึงเขาลงมา สวัสดีครับผม
DC Sul
อ่อนแอนตัวสักนิดนึงอ่ะ
Oh, nay,
โอเค
Yib C.
เราก็
Frinka, Brove Unza,
ดวลเวทได้ไหม
Nobi Yebu, Mom,
ดวลเวทแห่งความรู้เลยไง
Felswa, Kazoi Traben, Zarpstravoy, Slufa, Sonzabrista,
นี่ไงเขาวิตกกังวลแล้วนะเพราะว่าเราไปเพิ่มความกดดันให้เขาเพราะว่าเราไปแนะนำตัวเขาด้วยความมารยาทที่
Quipimbo, Bena Flim, Griff, Griff, Naro,
สูงมากเขาว่าไอ้นี่คงจะเก่งเวทแน่เลยอ่ะทั้งที่เรามีแค่คาถาขัดฉี่สวีวันแค่นั้นเอง
Okay. Oh, Kosha.
ไหนดูซิ มาเลยเฮ้ยมันมีไม้มันมีไม้มันมีไม้กายสิทธิ์ เอ้ย เรายังไม่มีไม้กายสิทธิ์เลย สู้ได้เปล่า จ้องจ้อง
Olios.
เอ้ยโอ้โหบล็อกลายเลยเมื่อกี้โดนบล็อกลายไปแล้วหนึ่งที unfriend เรียบร้อย นายน่ะเป็นได้แค่เพื่อนนี่ไงโดนแล้วโดนสกัดขา โอ้โหเราก็โดนเหมือนกันครับ เราโดนมันยิงโฆษณาใส่ ไอ้ยะ นี่ไงโฆษณาดวลกันเว็บพนันไม่เอา เฮ้ยเราชนะเฉย <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยอุปนิสัยใหม่ วิลลี่รู้สึกประสบความสำเร็จเมื่อเร็วๆนี้และต้องการคงไว้อย่างมั่น แม้ว่าจะหมายถึงการที่ซิมประสบความสำเร็จเกินตัวก็ตามนะยอมรับการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นี่คืออะไรโอ้เขาแบบว่า เขามีความชอบหลายด้านนะไม่ว่าจะเป็นเวทหนังสือกีฬาหรือว่าทำอาหารนะครบเครื่องครบครันนะแล้วก็ดีเหมือนกันเอ้ยเราได้เรียนรู้คาถาโศกเศร้าไหนมาลองใช้เลยก็แล้วกันนะ ไหนดูซิ ไล่คาถาโศกเศร้า มันเป็นยังไง นายเคยรู้สึกเอ้า เราเดินไปไหนวะเนี่ย เดินไปทางคาถาข้างล่างเหรอ นายเคยรู้สึกโศกเศร้าหรือเปล่าฮะ จึ๊บ เอ้ย รู้สึกมันโดนของเข้า เป็นไงโศกเศร้าไหม ไหนดูสิ นี่เหรอนี่คือโศกเศร้าใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่เห็นจะรู้อะไรเลยอ่ะไหนเราลองมาอ่านดิเราศึกษาได้หรือเปล่าไอ้หนังสือที่เราไปค้นมาเมื่อกี้อ่ะ มันจะทำให้เราแบบ เก่งขึ้นไหมเราตอนนี้เราก็มี2คาถาแล้วครับมีคาถา ขัดฉีสวีวันกับคาถาโศกเศร้านะผมอยากจะได้คาถา วาร์ปมากเลยนะมันดีต่อตัวเรามากอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมันเดินทะลุกำแพงมาเนี่ย ตรงนี้มันเป็นกำแพงใช่ไหมเมื่อกี้ผมเห็น <laughs> มันเดินทะลุกำแพงเข้ามา
Gisei.
อะไรเนี่ยวิลลี่ไม่ได้เป็นจอมเวทระดับสูงเพียงพอที่จะอ่านคัมภีร์นี้ แย่ละ ทำยังไงดี เราฝึกเวทได้ไหมอ่ะอันนี้คืออะไร มุ่งมั่นถึง skill ของตัวเองเหรอ เฮ้ย มัน warp
Zon.
ย่า อุ้ย
F Bafrolis.
เพิ่มทักษะ
Girga.
จะสามารถให้เราเรียนรู้ได้เร็วขึ้น ตอนนี้เราก็จะต้องกลับบ้านเพื่อไปนอนแล้วป่ะตอนนี้เราอุ้ยเรายังไม่ได้เก็บเกี่ยวนะกลับบ้านไปเก็บเกี่ยวแล้วพรุ่งนี้เช้าก็ไปทำงาน7 โมงเช้าเลยเอ้ยทำไมมันทำงานไวขึ้นวะเนี่ย
Weave day.
เอ้ยทั้งที่ตอนแรกเรา8 โมงนะ แล้วก็ใช้คาถาเลยคัดฉีสวีวัน
Sing two.
แล้วก็กลับบ้าน
Yeah.
เย้เรียบร้อยเดินทางกลับบ้านไปนอนดีกว่านะตอนนี้มัน3 ทุ่มแล้วอ่ะโอเคมาถึงบ้านแล้วนายเข้าไปนอนเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอน นายต้องเก็บก่อนเก็บผลไม้ทั้งหมดให้หมดเรียบร้อยก่อนนะก่อนไปนอนอ่ะ ถึงฝนโอ้ที่นี่ฝนยังไม่หยุดตกอีกเลยเนี่ยขนาดเราไปอยู่ดินแดนไสยเวทตั้งนมตั้งนานแต่ว่าฝนก็ไม่หยุดอันนี้ก็คือโซเชียลอ่ะเราไม่เล่นโซเชียลอยู่แล้วครับโอ้เที่ยงคืนแล้วปลูกไม่เสร็จไปนอนก่อนดีกว่า นอนหลับฝันดีเอ้ย ซอมบี้มาเอ้ยไม่ใช่แวมไพร์ แวมไพร์มาทำอะไรดึกดึกดื่นดื่นป่านนี้แล้วอ่ะไม่มีอะไรให้หรอกนะตังก็ไม่ค่อยจะมีอยู่มี800มาขอตังกันไม่ได้นะบ้านก็โคตรสกปรกเลย เอานอนเจอกันพรุ่งนี้เช้าคุณแวมไพร์ มายืนหน้าบ้าน แล้วเวลามันไม่เร่งเลยนะเพราะว่าแวมไพร์มายืนหน้าบ้านเร่งเองเลย เอาละตี 5แล้ว เราควรจะตื่นมาทำธุระส่วนตัวให้มันเรียบร้อยก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะ เตรียมตัวไม่เรียบร้อยแล้วไปทำงานไม่ดีอ่ะตอนเช้าเราก็ไม่ต้องทำอาหารกินหรอกนะเพราะว่าเรามี ผลเบอร์รี่แล้วทานสตรอเบอรี่ก็แล้วกันนะมันเป็นเบอร์รี่หรือสตรอเบอรี่จากการ ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะต้องหาที่ทำความสะอาดจริงๆจังๆแล้วเนี่ยเอ้ยมันนั่งกินได้ด้วยใช่ไหมเมื่อกี้ เห็นอยู่นะ มันกินเบอร์รี่ กินแครอท กินถั่วลันเตา ยังจะได้อยู่มั้ง3 ชนิด อิ่มไหม วึบกินเข้าไป กินเข้าไปก็เผาผลาญเลย กินเข้าไปก็เผาผลาญ ไปออกกำลังกายตอนเช้าสักนิดนึง
Eater Bay.
เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ก่อนที่จะไปทำงานใช่ไหม7 โมงเช้าเนี่ยเอ้ยทำไมมัน อ๋อวันนี้มันหยุดนี่ แย่แล้วแล้วตื่นเช้าทำไมวันนี้ วันนี้ละ นกกาเหว่าตื่นเช้าย่อมหาเหยื่อที่ดีขึ้นนะ ใช่ไหมผมพูดถูกหรือเปล่า ไม่รู้ออกไปวิ่งจ็อกกิ้งดูพื้นที่แถวนี้สักนิดหนึ่งวันนี้มันมี วันแห่งความรักนี่ วันแห่งความรักฉันมีให้เธอทุกวันเราจะ ไปวันแห่งความรักกับใครดีอ่ะไอ้คนนี้ไหมซิซิล่า หรือไปวันแห่งความรักกับกระต่ายไงเราโทรนักกระต่ายไปได้ไหมไม่ได้เลยเราไม่สามารถโทรนักกระต่ายไป ออกเดทกับเราได้เหรอเลี้ยงกระต่ายน้อยอะไรเงี้ย เราจะวิ่งไปถึงไหนวะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้ผมเคยมาปะ ไม่เคยวิ่งมาเหรอ เฮ้ยโอ้โห อันนี้มัน อะไร คลาสสิกดีจังอยากเอาไปวางไว้ที่บ้านขโมยได้ไหม ตรงนี้มันก็ โอ้โหเขาทำเป็นสวนแบบสวยมากเลยนะเดี๋ยวอนาคตเราก็จะทำเป็นสวนแบบนี้แหละครับ มันดูดีมากเลยอะดีไซน์การออกแบบอะ ตรงนี้อุ้ยตรงนี้มีนกที่เลี้ยงนกด้วยนะบ้านใครวะเนี่ย อันนี้มันบ้านคนหรือเปล่า เฮ้ยเราเข้าไป อันนี้ได้เหรอมันเป็นสวนสาธารณะใช่ไหมเนี่ย เข้าไม่ได้แฮะ โอ้ยแย่เลย แล้วตรงนี้ล่ะตรงนี้ห้องน้ำ เฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ โพงกระต่ายเหรอ มันมีกระต่ายตรงนี้ด้วยครับกระต่าย อีกชื่อหนึ่ง เราวิ่งจ็อกกิ้งไปถึงไหนอ๋อก็คือ สำรวจก่อนแล้วกันครับรอบนี้ โอเคมาถึงบ้านแล้วโอ้โหอะไรเนี่ย ฉี่แตกเหรอไม่เป็นไรเรามี คาถา
Reba.
ขัดฉีสวีวัน จะไปอาบน้ำทำไมไม่ต้องอาบ ย่า
Be
เรียบร้อยสะอาดอาานจัดการเก็บผลผลิตทั้งหมดซะให้มันเรียบร้อยนะวันนี้เดี๋ยวเราเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราจะดูแลใช่ไหม เรามีตังค์800นี้เราพอที่จะจ้างคนมาดูแลได้ป่ะ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ เก็บเก็บเก็บอันนี้คือ ป้อนจิ้งหรีดป้อนด้วงงานตอนเช้าก็คือเกิดเป็นคนจนก็แบบนี้แหละครับต้องขยันหมั่นเพียรตื่นเช้าอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันให้ดีนะ ปลูกปลูกปลูก ปลูกปลูกปลูก ไอ้สตรอเบอรี่มันไม่สุกเหรอมันเก็บได้ในฤดูอะไรอ่ะ ก็ใบไม้ผลิเนี่ยแต่ทำไมมันถึง ไม่เสร็จก็ไม่รู้นะ รดน้ำทั้งหมดก่อนจะไปไหน โอเค รดน้ำเสร็จก็ไปทำอาหารกินสักอย่างหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปแบบหานัดใครสักคนไปเดทสักนิดหนึ่ง เขาจะไปกับเราหรือเปล่า วันนี้เราโทรใครไปเดทดูลองซิซิล่านะ มันโทรคุยไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนะ มันนัดเดทยังไงอะ มันต้องกดที่มือถือโซเชียล
K West. Chavez Turka.
อินสตาแกรมโอ้ไม่มีอินเทอร์เน็ตเล่นอินสตาแกรมไม่ได้
And Pechilo. Mirbani. Batur.
ยังไงวะเนี่ย
K West. Chavez Turka. And Pechilo.
โอ้เราไม่มี
Mirbani.
เพื่อนที่ดีในการเดทเลยแล้ววันนี้มันเป็นวันหยุดเรา
Batur. Rubara Zakuni.
มันมีงานเทศกาลอะไรบ้างเนี่ย โอเควันนี้ มันมีอีเวนต์ตอน 6 PM นะ ก็คือ 6 โมงเย็นแล้วก็มี 5 โมงใบปลิวเทศกาลล่ะ กีฬา เทศกาลงานกีฬา เทศกาลงานกินจุ 5 โมงเย็นเอ้ยเดี๋ยวเราไปนะ 5 PM
Yord Rinka.
ในระหว่างก่อนจะถึง 5 PM เราก็ฝึกมนตรากันแล้วกันนะ นี่ไง ในระหว่างนี้ ระหว่างรอเวลางานเทศกาลก่อนที่เราจะไปเที่ยวงานเทศกาลกันนะ แล้วก็ฝึก skill สักนิดหนึ่งไปฝึกงานเทศกาลมาแล้วครับ นี่ไงเราจะไปงานของกินนะเพราะว่าเราจะต้องไปกินฟรี ไปคนเดียวอยู่แล้วอะ ไหนดูสิถอนหญ้าเลิกถอนหญ้าได้แล้วเพราะเราปล่อยให้ต้นไม้มันตาย อ่าฮ่ามาถึงแล้วโอ้โหคนมางานเพียบเลยโอ้ยนี่คือใครอ่ะดาราเหรอ ไหนขอถ่ายเซลฟี่ก่อนดิ หวัดดีครับใครครับคุณนี่โอ้โห
Swibba, Swibba, Flarg?
โอ้มาเที่ยวงานเนี้ยเลดี้กาก้าหรือเปล่าครับเนี่ย ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมครับขอถ่ายเซลฟี่ถ่ายเซลฟี่
Weebs.
เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะเอารูปไปขายนะครับเดี๋ยวจะแบ่งตังค์ให้ 10% ไหนดูซิงานเทศกาลเป็นยังไงวะเนี่ยโอ้ วู้ฮู้ โอ้ยกินเผ็ดเหรอแข่งกินเผ็ดโอ้ยมันมีไส้กรอกฟรี เยี่ยมเลยเอาใส่กระเป๋าได้ไหม ห่ออาหารกลางวันเลย ไปเลยภารกิจงานเทศกาลเรามีไหมเนี่ย ภารกิจงานเทศกาล
Mario Yamisha.
ไม่มีเหรอ
Chima Rabu.
Oh.
เฮ้ยเรามาทำคุยกันตรงนี้ไปเที่ยวงานเทศกาลดีกว่าไหนดูซิงานเทศกาล แห่งนี้ไม่มีอะไร ดีไปกว่าที่นี่แล้วดูซิโอ้โห ไส้กรอกหยิบใส่กระเป๋าเลย เอา หยิบใส่กระเป๋าดิ ซิปนี่เอากลับไปกินที่บ้านนี่ไงแข่งเลยแข่งกินกะหรี่เผ็ด แกงกะหรี่เผ็ด อ่ะแล้วไปกินที่ไหนเนี่ย ฮะ กินโอ้ยโอ้ มีคนเล่นดนตรี นี่มันเป็นดาราหรือเปล่า เหมาะสมที่จะเป็นเซเลบตี้สีทองอ่ะ อ๋อนี่ไงเรากินเข้าไปแล้ว ดูเหมือนว่าวิลลี่ไม่เคยรับประทานอาหารรสจัด อย่างการแข่งขันแกงกะหรี่ภูเขาไฟในเทศกาลเครื่องเทศนะต้องฝึกฝนการใช้เวลาของเขาในการรับประทานอาหารรสจัดได้เองนะ
Sufa Benim Nusub Sweb.
โอเคไหนดูสิเอ้ยตรงนี้เรา ให้ทิปได้อย่างเดียวเหรอ เราหาตังค์ไม่ได้เหรออันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้ยโยนเหรียญ ดูซิวันนี้ดวงวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ให้โชคให้ลาภหรือเปล่า
Roshun. Oh.
โยนแค่นี้อ่ะ ไม่มีของหวานอะไรเลยล่ะ ดูซิใครมางานเทศกาลบ้างเนี่ยเราจะ คุยกับใครได้เนี่ยติดต่อสื่อสารเพื่อที่จะ มี จุดประสงค์ในอนาคตข้างหน้าเฮ้ยส่วนตรงนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ยชิมได้เหรอชิมเลย ชิมเลยชิมเลย นี่ไงชิมมันหมดทุกอย่าง เขาให้เทศกาลอาหารใช่ไหมตรงนี้ อยู่ฟรีอยู่ฟรีกินฟรีมีตังค์ใช้มีเทศกาลทุกวันก็ดีนะไม่ต้องเปลืองตังค์ทำกับข้าวกิน ดีมากเลยเนี่ย กินกันชิมดิเป็นยังไงบ้าง รสชาติ รสชาตินี้มันไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่นะเชฟกอร์ดอนว่าตรงนี้มันต้องใส่พริกไทยลงไปเยอะๆนะเพราะว่าเชฟชอบพริกไทยอ่ะนะ แล้วอันนี้ล่ะ โอ้อันนี้ต้องใส่บ๊วยลงไปนะแกงเผ็ดๆร้อนๆเนี่ยต้องใส่บ๊วยลงไป
Yibs. <laughs>
แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ต้องกินเป็นไง
Dag dag.
แล้วมันคุยกับใครวะเนี่ย ฮะ ไม่เห็นมีใครคุยเลย เป็นไง ไม่อร่อยครับจานนี้ทิ้งเลยอันนี้ล่ะ โอ้อันนี้รสชาติงั้นๆแหละเชฟกอร์ดอนว่า มันไม่เห็นอร่อยเลยสักนิดอ่ะเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
Zarzuya Dal Tiru.
ทดลองใช้นั่งใช้เลย อะไรไม่รู้
Zarzoob? Oh.
อ้าว นิ่ง เฮ้ย อะไรนะมันเป็นที่ปุ้นเหรอ <laughs> เฮ้ยที่ปุ้นเหรอ
Siba. Oh.
มันเป็นอะไรอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ เปลี่ยนรสชาติมันเปลี่ยนรสชาติด้วยเหรอ โอ้โหเปลืองเงินอันนี้ล่ะ น้ำสับปะรดนี่ไง เปลี่ยนเป็นน้ำสับปะรดแล้วเป็นไงลองสินายอยากลองน้ำสับปะรดเปล่าฮะแนะนำตัวก่อนดิ เฮ้ยสวัสดีเพื่อนเอ้ยมันยืด <laughs> เป็นไงน้ำสับปะรดเป็นไงบ้าง
Sebo.
สวัสดีเพื่อนโอ้ยแดงเลย <laughs> ตัวแดงเลย
Ah.
ดูเดี๋ยวนี่เดี๋ยวจะลองให้ดูนี่น้ำสับปะรดของจริง <laughs> สำลักเหมือนกัน
Tebow. Ganir.
รสชาติมันก็งั้นงั้นแหละนะน้ำสับปะรดนะนายต้องเปลี่ยนเป็นน้ำแอปเปิลหรือเปล่าเนี่ย มันมีเปลี่ยนรสชาติด้วยเหรอ เอ้ยยังไงหยกมังกรคืออะไร
Huh?
อะ
Yeah.
ทำโอ้ยโอ้พลังงานเราก็จะหมดแล้วครับเราต้องกลับบ้านแล้วนะโอเคครับก็สำหรับเกม The Sims 4 part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้หน้าที่การงานของเราก็ได้เติบโตยิ่งขึ้นเป็นระดับระดับอะไรเราก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะดีนะแต่ว่า วันต่อไปมันน่าจะดีกว่านี้นะถ้าเกิดเราเลือกตัวเลือกที่แบบว่าทำงานถูๆไถๆไปนะผมไปเลือกผิดไงก็คือเราจะต้องไม่ต้องยอมรับนะก็ ถูๆไถๆไปก็แล้วกันนะมันอาจจะเป็นแบบว่าการตัดต้นไม้แบบโชว์แบบศักยภาพที่ใหม่เอี่ยมก็ได้นะโอเคนะใครรู้วิธีที่จัดการกับฝุ่นพวกนี้โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้ามั่งก็บอกกันเข้ามาได้นะครับก็สำหรับ The Sims 4 part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับผม บายครับไปทำงานพรุ่งนี้เช้าด้วยวันที่โศกเศร้า